สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูหมา 3D กันนะครับ นี่คือหมา 3D ครับ เราก็เปิดพัดลมให้หมา 3D ทุกคืนนะครับ หมา 3D จะยื่นขาเข้ามาบางครั้งก็จะเป็นจมูกเป็นหูก็ได้ครับ เป็นจมูกเป็นหูเป็นขาสองข้างเงี้ย หมา 3D เขาก็จะยื่นเข้ามาเขาก็จะเหล่มอง เนี่ยเราก็จะจับขาเขาได้เนี่ย เห็นไหมหมา 3D เขาจะ ยื่นขามาให้จับ คุนหมิงสวัสดีครับ อันนี้ก็คือหมา 3D นะครับ เขาจะรู้เรื่องมากครับ ก็จะเหล่นอนสบายตากพัดลมครับ นี่มีพัดลมหนึ่งตัวครับ หมา 3D เขานอนตากพัดลมครับ เนี่ยครับ ขอให้เขาได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นเข้ามาครับ บางวันเราก็จะจุดยากันยุงให้เขา สังเกตหูเขาก็แทบจะยื่นเข้ามาครับ บางวันเขาจมูกเขาต้องยื่นเข้ามานอนทุกวัน สุดยอดครับ หมาตัวนี้ชื่อว่าคุนหมิงครับ วันนี้แค่นี้นะครับ